มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อน ของบ่ายวันนี้ครับขอเริ่มต้นจากข่าวคราวของชาวบ้านก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวของทางด้านศุลกากรตอนนี้ครับได้มีการจับกุมผู้ที่ลักลอบนำสินค้าเถื่อนนะครับสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์นี่ครับเข้ามาใน ประเทศไทยเรานะครับแล้วตัวเราเองประเทศไทยเองก็จำเป็นจะต้องมีการเคร่งครัดในเรื่องนี้สืบเนื่องจากว่าต่างชาติเองก็จับตานะฮะจับตาดูอยู่เหมือนกันว่า เราจะมีการปราบปรามเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือไม่อย่างไรนะครับมันจะไปเกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาการค้าขายกับต่างประเทศด้วยว่าเราจะต้องกำกับดูแลในส่วนของ ทางด้านสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ครับ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าศุลกากรภาค2หนองคายยึดสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะครับมูลค่ากว่า4ล้านบาทครับนะฮะเป็นการรายงานในช่วงสายของวันนี้ครับนะฮะ มีรายงานข่าวบอกว่าคืนที่ผ่านมาคืนวันที่3พฤษภาคมครับนายมนตรีแก้วละมุนนะครับเป็นนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการร่วมกับหน่วยสืบสวนปราบปรามประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับและก็เจ้าที่ด่านศุลกากรหนองคายได้ร่วมกันวางแผนตรวจค้นจับกุมรถกระบะบรรทุกตู้ทึบ3คันครับอยู่ที่บริเวณตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองหนองคายซึ่งจากการตรวจสอบภายในรถทั้ง3คันพบว่ามีการบรรทุกสินค้าประเภทกระเป๋าเสื้อผ้าแก้วสร้อยแล้วอื่นๆเป็นสินค้าละเมิด เครื่องหมายการค้าไม่ว่าจะเป็น Hermes นะฮะกระเป๋า Hermes นะฮะหรือว่า Hermes นะครับหรือว่าจะเป็น Dior Gucci Louis Vuitton Coach นะฮะ รวมแล้ว 3,890 รายการครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะอันนี้อยู่ในกล่องทีนี้พอเปิดกล่องแล้วทีนี้ครับก็จะเจอสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์อย่างมากมายครับ นะฮะ นี่ครับเป็นสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ครับ 3,890 รายการเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าเป็นสินค้าที่เลียนแบบพูดง่ายๆนะฮะเลียนแบบยี่ห้อดังเขาแล้วก็นำมาจำหน่ายในประเทศทีนี้ครับ นะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ครับเป็นสินค้าเลียนแบบตัวอักษรออกแบบมาเหมือนกันนะครับแล้วก็เลียนแบบครับทำให้เจ้าของสินค้าตัวจริงเขาก็เกิดความเสียหายครับ โดยทางด้านนายมนตรีกล่าวว่าของกลางทั้งหมดคาดว่าจะเตรียมกระจายไปยังตลาดหรือว่าแหล่งขายสินค้าแฟชั่นต่างๆนอกพื้นที่จังหวัดหนองคายครับคิดเป็นมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจแล้วกว่า4ล้านบาทครับในกรณีนี้เป็นความผิดฐานช่วยจำหน่ายซื้อรับไว้หรือโดยประการใดซึ่งของอันตนพึงรู้ว่าเป็นของอันเนื่องด้วยความผิดตามมาตรา 242 เป็นความผิดตามมาตรา 246 ประกอบมาตรา 165 16 ถึง 167 แห่งพรบศุลกากรปี 2560 และก็พรบเครื่องหมายการค้าปีพ.ศ. 2534 ครับผู้ต้องหายินยอมระงับคดีที่ศุลกากรด้วยการชำระค่าปรับของสินค้าและก็เมื่อคดีสิ้นสุดของกลางทั้งหมดที่ศุลกากรยึดไว้ได้จะต้องนำไปทำลายตามระเบียบของศุลกากรต่อไปครับ นี่ก็เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกับการที่เจ้าที่ของเราเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ครับก็ขอปรบมือให้แก่ทางด้านเจ้าที่ศุลกากรของจังหวัดหนองคายครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับก็เป็นเรื่องราวของ อากาศแปรปรวนนะครับอย่างเมื่อเช้านี้ครับอุณหภูมิที่อุบลเราในช่วงเช้า 19.8 องศาครับนี่ฮะ 19.8 องศาก็เรียกว่าอากาศเย็นเลยครับคล้ายๆกับหน้าหนาวเลยเดือนเมษาสวมเสื้อกันหนาวนี่เป็นไปได้อย่างไรครับนะฮะ ที่อำนาจเจริญครับเจอสภาพอากาศแปรปรวนหนักครับอุณหภูมิลดฮวบครับ แพทย์เตือนดูแลสุขภาพน้ำโขงกลับเพิ่มขึ้นทำให้ปลาราคาพุ่งครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวของมติชนนะครับจากจังหวัดอำนาจเจริญรายงานบอกว่าสภาพอากาศในพื้นที่ของจังหวัดเกิดวิกฤตและก็แปรปรวนมาร่วม5วันแล้วคุณพร อากาศจะหนาวและก็มีฝนตกกระจายอุณหภูมิอยู่ที่ 19-21 องศาเซลเซียสทำเอาบรรดาพี่น้องป้องปายต่างก็สวมเสื้อกันหนาวกันในหน้าร้อนนี่ครับและก็บางจุดตามริมฝั่งแม่น้ำโขงก่อไฟผิงกระหนาวครับก่อไฟผิงในหน้าร้อนนี่นะครับผมแต่มันหนาวครับนับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคยเจอนะครับนี่มาเจอเป็นครั้งแรกเป็นบุญตาเหมือนกันครับผม ในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมเช่นนี้นะครับ มาก่อไฟผิงนี่ครับ ส่วนระดับน้ำโขงก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวันเช้าวันนี้นะฮะวัดได้3เมตร70 เซนนะครับแต่ยังไม่ถึงขีดอันตรายลมพัดแรงในลำน้ำโขงครับการออกหาปลาของชาวประมงก็เป็นไปด้วยความยากลำบากส่งผลทำให้ราคาปลาแต่ละชนิดพุ่งแรงครับ จาก250พุ่งไปถึง360 บาทกันแล้วครับซึ่งในปีนี้ปลาจากแม่น้ำโขงจะมีราคาสูงกว่าทุกปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีพี่น้องป้องปายเรานะครับยังยินยอมนะฮะจับจ่ายซื้อนำไปบริโภคกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากว่าปลาจากแม่น้ำโขงจะมีรสชาติแซ่บอร่อยครับคนอีสานชอบครับนะฮะ ส่วนทางด้านนายแพทย์ปฐมพงษ์ปรูโปรนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญก็บอกว่าคุณก็คงแปลกใจเหมือนกันว่าในปีนี้เจอกับสภาวะอากาศที่แปรปรวนเข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญซึ่งใน 3-4 วันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นี่อากาศจะครึ้มครับมีลมพัดแรงและก็มีฝนตกโปรยปลายนะครับอากาศค่อนข้างหนาวอุณหภูมิอยู่ที่ 19-21 องศาถ้าเผื่อหนาวนี่ก็คือต้อง 15 องศาครับลงไปนี่ถือว่าหนาวถ้าเผื่อ 15 อัพขึ้นมานี่ถือว่าอากาศเย็นครับนะฮะ บวกกับมีลมพัดแรงครับโดยเฉพาะทางด้านอำเภอชานุมานที่ติดกับลำน้ำโขงอันนี้เป็นปกติผมเคยอยู่เขมราฐมาก่อนนี่เข้าใจดีครับริมโขงนี่ลมพัดแรงมากครับหนาวก็หนาวนะครับเคยไปพักอาศัยอยู่แล้วนะฮะทั้งชานุมานนี่ก็เคยลงพื้นที่ด้วยเขมราฐนี่ก็เคยพักอาศัยอยู่ครับรู้สถานการณ์เป็นอย่างดีครับ เพราะว่าติดลำน้ำโขงกั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและก็สปป.ลาวนะครับช่วงนี้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเองก็เลยขอฝากเตือนผ่านรายการนี้ผ่านคลิปนี้ใน YouTube เตือนไปถึงพี่น้องป้องปายที่ออกจับปลาตามลำน้ำโขงนะครับ ในช่วงที่น้ำโขงหนุนสูงและก็มีลมแรงอาจจะก่อให้เกิดอันตรายขึ้นได้โดยเฉพาะถ้าเผื่อมีฝนตก ควรงดออกหาปลาชั่วคราวครับเพราะว่ามีคลื่นลมและก็ฝนที่ตกลงมาอาจจะก่อให้เกิดอันตรายขึ้นกับตัวเองหรือว่าเรือได้ครับโดยการเดินเรืออาจจะไปชนเข้ากับสิ่งปฏิกรณ์หินโสโครกในลำน้ำโขงและทำให้เกิดการอับปางเป็นอันตรายครับต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับ ถึงแม้ว่าปลาจะมีราคาแพงก็ควรจะรักษาเนื้อรักษาตัวของตัวเองเอาไว้บ้างหากเกิดขึ้นหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจะได้ไม่เสียใจในภายหลังโดยเฉพาะคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับอันนี้จะต้องรู้ว่าถ้าเผื่อเราสูญเสียไปครอบครัวคนข้างหลังจะอยู่อย่างไรเนี่ยต้องคิดไตร่ตรองคิดหน้าพะวงหลังห่วงหน้าห่วงหลังครับ อีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้จะพบว่าพี่น้องประชาชนป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจหรือว่าโรคไข้หวัดเป็นจำนวนมากเข้ามารักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญก็เลยขอฝากอีกรอบหนึ่งคุณนพรนะวันนี้มีของฝากเยอะเหมือนกันครับฝากเตือนพี่น้องประชาชนช่วยดูแลสุขภาพในช่วงนี้ครับให้สวมเสื้อผ้าหนาๆและก็หมั่นออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอหากเจ็บป่วยหลายวันกินยาไม่หายก็ควรไปพบแพทย์ตามที่สถานีอนามัยใกล้บ้านหรือว่ารพสต.นะครับเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและก็สุขภาพของตนเองในช่วงนี้โรคโควิดกำลังมีการแพร่ระบาด เป็นจำนวนมากบางวันนี้ติดมากกว่า400รายก็ช่วยดูแลสุขภาพนะครับอย่าลืมครับสวมแมสทุกครั้งใช้ช้อนกลางหมั่นล้างมือครับและก็ไปไหนนะครับ หลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนที่มีจำนวนมากหลีกเลี่ยงห้องแอร์นะครับถ้าเผื่อเลี่ยงไม่ได้ก็อยู่เพียงแค่ว่าไม่เกิน30นาทีต้องออกมาครับนะถ้าเผื่อมีอาการผิดปกติควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษาให้ถูกวิธีจะดีที่สุดครับนี่ทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด อำนาจเจริญก็ตอกย้ำหัวตะปูมาอีกครั้งหนึ่งครับทีนี้เราก็ไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งครับของทางด้านริมน้ำโขงนะฮะนี่ครับ อยู่ที่ทางด้านชานุมานนะครับ อากาศก็เรียกว่าลมแรงหนาวด้วยอากาศเย็นนะครับ ก็ฝากพี่น้องป้องปายนะครับถ้าเผื่อใครที่อยู่ตามชายแดนตอนนี้ก็เจอนะฮะทั้งโควิดเจอทั้ง อากาศที่วิกฤตนะครับแปรปรวนอย่างหนักครับแม่เดือนเมษาพฤษภาหน้าร้อนแต่ต้องผิงไฟนะครับมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรครับโอ้โห แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิส 1997 ถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับและก็ ถ้าเผื่อใครไปแล้วก็อย่าลืมนะครับไปรับคูปองครับนะมีคูปองเครื่องดื่มฟรีครับผมนี่ชอบมากก็คือคูปองกาแฟสดเขามีบริการกาแฟสดด้วยจะเป็นเอสเปรสโซ่เป็น อเมริกาโน่นะครับหรือว่าจะเป็นลาเต้แบบนี้ครับคุณสามารถที่จะเลือกได้ครับกินฟรีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อเรานำรถไปซ่อมที่นี่นี่เขาจะให้คูปองมาครับนะฮะ แล้วล่าสุดนี้อุบลสวิตมีการเพิ่มการให้บริการนะครับเป็นตรอ.สถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดทุกวันเลย 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นแบบ one stop service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ ทั้งบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนด้วยครับนะรถมาคนมาเอกสารมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสบริหารจัดการให้ครับท่านกลับบ้านกลับออฟฟิศไป พอเขาบริหารจัดการเรียบร้อยเขาก็โทรแจ้งเอาคุณพรเอกสารเรียบร้อยนะครับมารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิสครับโทรกริ้งกลางสอบถามรายละเอียดครับ062 201 5510 อุบลเซอร์วิส 1997 ถนนคลังอาวุธ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับอายุมากขึ้นจะมีทั้งสายตาสั้นสายตายาวครับบางคนก็ตาเอียงด้วยนะฮะ ไปที่นี่ครับอุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยทำให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ช่างเองก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนขนาดไหนเวลาสวมใส่และจะสบายตาประสบการณ์ของช่างจะบอกได้ครับตัวเราเองก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นและก็ยังเลือกชนิดของเลนได้ด้วยเป็นเลนกระจกเป็นเลน multi-coat หรือว่าเลน progressive ราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแต่เลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่เยื้องๆกับโรงรับจำนำเทศบาลนครอุบลราชธานีเราถนนเขื่อนธานีครับ และถ้าเผื่อวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับนี่คือสูตรต้นตำรับทั่วทั้งประเทศครับนี่เป็นแรงบันดาลใจเลยนะครับ เป็นพืชเป็นเรียกว่าเป็น น้ำมันเหลืองแบบสมุนไพรและก็ได้รับการยอมรับอย่างมากถึงระดับ5ดาวของจังหวัดตราดและก็มีการส่งไปขายทั่วประเทศอุบลเราทีมงาน Clean Radio ก็นำมาจำหน่ายครับที่ร้านคลังยานะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้ถนนชยางกุลตรงข้ามกับโรงแรมปทุมรัฐฝั่งวารินก็ร้านรุนทวี5แยกวารินถ้าจะสั่งซื้อปริมาณมากก็ 0903701013 สมทวินอังกี้ตราต้นโพนะครับผมเองก็พกพานะฮะอยู่ทุกวันครับ